มาดูปลานะครับที่ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ ไอ้ดุกครับตัวใหญ่บึ้มเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมครับปลาดุกนี่โอ้โหคุณผู้ชมดูครับปลาดุก ดุกนี่ใหญ่สุดครับดูครับ นี่พระธาตุสุพรรณหงส์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดครับ อู้ใหญ่จริงครับคุณผู้ชมปลาดุกนะครับ โอ้โหใหญ่ครับคุณผู้ชม โอเคขอบคุณครับโอ้ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห ไอ้ดุกนี่ใหญ่สุดๆครับคุณผู้ชมโน่นครับใหญ่ๆมาแล้วครับ มาดูกัน โอ้โหปลาดุกใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ ปลาดุก ใหญ่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าใครมาวัดนี้ก็ มาเลี้ยงปลานะครับให้ขนมปังปลาครับมีความสุขดีแล้วก็ดูปลา ตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมโน่นนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหใหญ่ครับปลาดุก มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ อยู่ในบ่อนะครับใกล้ๆกับอยู่ภายในวัดเนี่ยครับพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับนี่ครับ นี่คือวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับ สุดยอดครับที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ